ฟังเรื่องของความไม่เที่ยงอนิจจังความแก่ชราความตาย ก็ รู้สึกสลดสังเวชและอยากปฏิบัตินะ แต่บางคนเฉยๆต้องเห็น เห็นเขาตายเห็นเขาป่วยเห็นเขาเจ็บจริงๆเริ่มอยากปฏิบัติ นี่พวกที่สอง ปตักเข้าถึงขุมขน นะ เห็นเงาปตักเฉยต้องปตักลงที่ขุมขน นะถึงจะวิ่ง พวกที่สาม ได้ฟังก็เฉยๆได้เห็นก็เฉยๆ ต้อง ญาติสาโลหิตคนที่เรารักได้รับทุกข์เจียนตาย นะหรือตายไป เริ่มรู้สึกละเฮ้ยเริ่มใกล้ตัวละอืม ก็เริ่มมีตนส่งไปในแนวของธรรมะนะ พวกสุดท้าย นะ ญาติตายคนรักตายก็ยังเฉยๆต้องตัวเอง นะตัวเองได้รับทุกข์เจียนตายนั่นนะ พวกญาติตายคนรักตายเนี่ยปตักเข้าถึงเนื้อ พวกที่สี่ปตักเข้าถึงกระดูก นะมาอาชนัยพวกที่สี่ ก็เริ่มประพฤติปฏิบัติ เริ่มมีตนส่งไปในแนวของธรรมะ นะ อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความเร็ว แต่ใครจะเร็วจะช้าก็ตามนะใครจะเริ่มมานานหรือ เพิ่งเริ่มณวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เราเจอคำศาสดาแล้วอย่างน้อยเรา ได้ขยับฐานะจาก อสุตวาปุถุชเนนะ นะคือปุถุชนผู้มิเคยสดับเนี่ยขึ้นมาเป็น สุตวาอริยสาวโกนะขึ้นมาเป็นอริยสาวกผู้ได้สดับนะซึ่งผู้เจ้าบอกเลยว่า แค่ระดับเนี้ย มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นนะที่จะได้มีโอกาสตรงนี้ นะ เพราะนั้น พวกเราก็จัดเป็นหนึ่งในเศษดินปลายเล็บ ที่อย่างน้อยวันนี้เราได้สดับในคำของตถาคต นะ ซึ่งคำของพระองค์เนี่ย ที่หลุดจากปากเนี่ย นับตั้งแต่ราตรีตรัสรู้เลยถึงราตรีปรินิพพานเนี่ยสี่สิบห้าปีเนี่ยนะ ผู้เจ้าบอกว่าที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานเนี่ยไม่มี นะดังนั้น เรา ยืนยัน ได้เลยจากการที่พระองค์บอกบอกอย่างเนี้ยนะว่า ดังนั้นคำทุกคำของพระองค์เนี่ยมีประโยชน์ต่อนิพพานแน่นอน นะ